สวัสดีครับ วันนี้เสนอเมนูข้าวยำเกาหลี ใส่กิมจิสาหร่าย แล้วก็ซุป อะไรจ๊ะที่รัก ซุปอะไร
ซุปอะไรไม่รู้
ซุปอะไรไม่รู้ นั่นแหละ
<laughs> ซื้อน้ำมาจากเกาหลีเอ้ยซื้อน้ำไอ้นี่มาจากญี่ปุ่นนะน้ำซุปญี่ปุ่นอะ
เออ น้ำซุปที่เขาไว้กินกับหมี่ หมี่เย็นอะ ก็รสชาติเค็มๆหวานๆ กินกับข้าวยำเกาหลีที่มีกิมจิโคตรเข้ากัน ดินเนอร์ครับทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ดินเนอร์ดีกว่า breakfast ครับทุกคน ฟ้ามันครึ้มนึกว่าเย็นแล้ว วันนี้มึนๆอยู่ มันเช้าเหมือนไม่เช้า แต่เช้าก็เจอเมนูรังสรรค์ใหม่เลย ข้าวยำเกาหลี ทีแรกก็จะไม่ถ่ายนะทุกคน จะแบบไม่ได้กินบ่อยๆ นี่กินในรอบ ยี่สิบหก ปี <coughs> อร่อยดี นี่เราแอบกินไปบ้างแล้วนะเนี่ย อืม สาหร่ายจุกๆ ใครอยากรู้สึกว่ารสชาติคล้ายๆกับอะไร ข้าวปั้นกิมจิ ไปหากินรสชาติจะคล้ายๆนั้นเลย เปรี้ยวๆ เค็มๆหวานๆเผ็ดๆนิดหน่อย ในเซเว่น เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่รสชาติมันคล้ายกัน อืม อร่อย นี่มีหอมด้วยทุกคน แผ่นนี้กินเล่นไม่ไหว ค่อนข้างเข้มข้น เดี๋ยวเราจะ อะแดปทำเป็นหมี่ หมี่เย็น กินข้าวหมดใช้ได้ ไม่งั้นถ้ากินนี้หมดน่าจะไต ไตทำหา ก็กินกับกาแฟตอนเช้า อืม สดชื่นทุกคน เมนูภรรยาทำเอง ก็เลยต้องมาอวดกันหน่อยไม่ได้หรอก ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย